สิบ เรื่องธรรมดาที่เราทำกันอยู่ทุกวัน แต่กลับผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่องค์การต่างชาติหลายแห่งอธิบายว่าเป็นเผด็จการลัทธิสตาลินแบบเบ็ดเสร็จ โดยมีลัทธิบูชาบุคคลครอบครัวคิม และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบันทึกสิทธิมนุษยชนต่ำที่สุดในโลก วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับ สิบ เรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่กลับผิดมหันต์ในเกาหลีเหนือมาให้ทุกคนได้ฟัง แล้วจะเข้าใจว่าประเทศนี้เผด็จการแค่ไหน หนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบสาม เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือถูกสั่งประหารชีวิต เพราะถูกจับได้ว่าดื่มเหล้าในช่วงไว้ทุกข์ หนึ่งร้อย วันของคิมจองอิน สอง ในปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา มีประชาชนเกาหลีเหนือกว่า แปดสิบ คน ถูกประหารชีวิตด้วยข้อหาดูละครเกาหลีใต้ และในพิธีประหารชีวิตนั้น เจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือแกมบังคับให้ชาวเกาหลีเหนือ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่มาร่วมชมการประหารชีวิตครั้งนี้ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดการเอาเยี่ยงอย่าง สาม ประเทศเกาหลีเหนือ คนที่มีสิทธิ์จะขับรถได้ มีเพียงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐเท่านั้น และมีเพียงหนึ่งในร้อยคนในประเทศเท่านั้น ที่จะมีรถยนต์เป็นของตัวเอง สี่ ถ้าคุณคิดจะหาเพลงฟัง เพื่อความสำราญในประเทศนี้ เพลงเหล่านี้ต้องมีเนื้อหาอวยท่านผู้นำเท่านั้น และถ้าคุณแอบฟังหรือร้องเพลงอื่นที่มีเนื้อหานอกจากนี้ ก็เท่ากับกำลังหาเรื่องใส่ตัวแล้วห้า ในปี สองพันเจ็ด พลเมืองรายหนึ่งถูกสังหาร ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากในสนามกีฬาแห่งชาติ เนื่องจากเขาได้โทรศัพท์ข้ามประเทศกับชาวต่างชาติ และเหตุการณ์นั้นได้ส่งผลให้มีผู้คนเหยียบกันตายอีก หก คน หก การมีโอกาสได้เข้าไปนั่งจับเข่าคุยแบบใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่คุณเผลอแสดงความเห็นไม่สอดคล้อง หรือไม่เห็นด้วยกับระบบการเมืองของเกาหลีเหนือ คุณก็จะต้องถูกเชิญตัวไปปรับทัศนคติทันที เจ็ด แม้จะมีวันพักผ่อนยาวๆในประเทศนี้ แต่ถ้าคุณคิดจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศ แม้จะแค่ข้ามไปเกาหลีใต้ คุณจะหมดสิทธิ์กลับเข้าประเทศทันที และจะถูกตามล่าอีกด้วย แปด แม้เกาหลีเหนือจะอ้างว่าให้เสรีภาพพลเมืองในการเลือกนับถือศาสนาเต็มที่ แต่เมื่อหญิงชาวคริสต์รายหนึ่งนำคัมภีร์ไบเบิลไปแจกจ่ายตามท้องถนน เธอถูกสั่งประหารชีวิตทันทีในข้อหาก่ออาชญากรรม เก้า การดูหนังอย่างว่าสำหรับประเทศนี้โทษสถานเดียวคือประหารชีวิต สิบ ประเทศนี้อนุญาตให้คุณใช้อินเทอร์เน็ตได้ แต่ต้องผ่านระบบของรัฐบาลเท่านั้น และถ้าคุณพยายามเข้าเว็บจากช่องทางอื่นนอกเหนือจากนี้ โทษเท่ากับการก่ออาชญากรรม และนี่คือ สิบ เรื่องธรรมดาที่เราทำกันอยู่ทุกวัน แต่กลับผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องดีๆในครั้งต่อไปค่ะ